Apple ประกาศราคา Product ท่ามกลางการแข่งขันในตลาดประเทศจีน Apple Watch Series 4 กลายเป็น Product Vintage แล้ว Samsung อาจเป็นผู้ผลิตเซ็นเซอร์กล้องหลักให้กับ Apple แทน Sony คาดได้ใช้ใน iPhone 18 Series ประกาศรายชื่อสมาร์ทโฟนแห่งปี 2024 รุ่นไหนแชมป์มาดูกัน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple ประกาศราคา Product ท่ามกลางการแข่งขันในตลาดประเทศจีน Apple ได้ประกาศส่วนลดใหม่สำหรับประเทศจีน โดยเป็นส่วนลดสำหรับ Product iPhone รุ่นเรือธงและ Product อื่นๆด้วย ซึ่งถือเป็นความพยายามที่จะโต้ตอบการแข่งขันตลาดสมาร์ทโฟนราคาถูกในจีนมากขึ้นนั่นเอง เพราะความต้องการของผู้บริโภคในจีนเรียกได้ว่ามีความผันผวนที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้อีกเช่นกันว่าประเทศจีนเป็นตลาดสำคัญของ Apple ต่อให้การแข่งขันกับแบรนด์ในจีนจะสูงมากแค่ไหนก็ตาม โดยระหว่างวันที่ 4 มกราคม ถึง 7 มกราคม Apple ได้ประกาศส่วนลดสูงสุด 500 หยวน หรือประมาณ 2,000 กว่าบาทสำหรับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max ผ่านทางเว็บไซต์ Apple Store ในจีน เพื่อดึงดูดผู้บริโภคชาวจีน ซึ่ง iPhone 16 และ iPhone 16 Plus จะลดราคาประมาณ 1,800 บาท ส่วน iPhone 14 และ iPhone 15 จะได้รับส่วนลดสูงสุดประมาณ 1,400 บาท ส่วน Product อื่นๆ อย่าง MacBook Air iPad Apple Watch AirPods และ Apple Pencil ก็มีส่วนลดเช่นกัน โดย MacBook Air มีสิทธิ์ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 3,700 บาทเลยทีเดียว แต่เป็นการลดที่มีจำนวนจำกัด เพราะมีเพียงแค่ 29,300 เครื่องเท่านั้นที่รวมอยู่ในรายการซื้อพร้อมส่วนลด แต่ Product ส่วนลดของ Apple ยังเชื่อมโยงกับวิธีการชำระเฉพาะ เช่น WeChat Pay และ AirPay เท่านั้นด้วย เรียกได้ว่า Apple แทบไม่เคยเสนอส่วนลดโดยตรงสำหรับ Product รุ่นใหม่ล่าสุดมาก่อน แต่มันเกิดขึ้นแล้วที่จีน แต่ iPhone รุ่นเรือธงกลับถูกมากในจีน และดำเนินการโดยร้านค้าปลีกแบบ Third Party โดยเฉพาะในช่วงอีเวนต์ช้อปปิ้งใหญ่ๆ เช่นวันคนโสดผ่านทาง Tmall ของ Alibaba และพินตัวตัวมีการลดราคาเพื่อกระตุ้นยอดขาย อย่างในเทศกาลช้อปปิ้งวันคนโสดครั้งล่าสุดในเดือนพฤศจิกายน iPhone 16 ลดราคามากถึง 7,500 บาทบน Tmall ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Apple กำลังเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงจากหัวเว่ยและแบรนด์จีนอื่นๆ ที่มี Product คล้ายกันเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง ที่มา MacRumors Apple Watch Series 4 กลายเป็น Product Vintage แล้ว มาถึงจุดที่ Apple Watch Series 4 ได้เพิ่มเข้าไปใน list Product Vintage ของ Apple แล้ว ซึ่ง Apple มักจะให้อุปกรณ์เป็นรุ่น Vintage เมื่อผ่านไป 5 ปี นับตั้งแต่ที่บริษัทหยุดจำหน่ายด้วย โดยปัจจุบัน Apple Watch Series 4 เป็นรุ่นที่มาพร้อมกับอลูมิเนียม และสแตนเลสขนาด 40 มิลลิเมตรและ 44 มิลลิเมตร ซึ่งใครยังใช้รุ่นนี้อยู่ จะได้รับอนุญาตจาก Apple ให้สามารถซ่อมแซมได้ หากยังมีชิ้นส่วนเหลืออยู่เท่านั้น ซึ่ง Apple Watch Series 4 เปิดตัวในปี 2018 พร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่โดดเด่นด้วยเคสที่บางลง และจอแสดงผลที่ใหญ่ขึ้น 30% เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า รวมถึงมีการอัปเดต watchOS 11 ล่าสุด แต่ไม่รองรับ Apple Watch Series 4 รวมถึง Apple Watch Series 5 และ Apple Watch SE รุ่นเดิม นอกจากนี้ Apple ยังเพิ่ม MacBook Pro รุ่น 15 นิ้วรุ่นสุดท้ายลงในลิสต์ Product Vintage ด้วย ซึ่งรุ่นนี้เปิดตัวเดือนพฤษภาคม 2019 และตามมาด้วย MacBook Pro รุ่น 16 นิ้วรุ่นแรกในเดือนพฤศจิกายนของปีนั้นครับ ที่มา MacRumors Samsung อาจเป็นผู้ผลิตเซ็นเซอร์กล้องหลักให้กับ Apple แทน Sony คาดได้ใช้ใน iPhone 18 Series เป็นที่รู้จักกันดีว่า Sony เป็นผู้ผลิตเซ็นเซอร์กล้องรายใหญ่ของโลก และเป็นซัพพลายเออร์หลักให้กับกล้อง iPhone ของ Apple อีกด้วย ซึ่งในปี 2024 ที่ผ่านมา Sony ก็ทำยอดขายเซ็นเซอร์กล้องทั่วโลกรวมเกิน 20,000 ล้านชิ้นแล้ว ล่าสุดมีรายงานว่า Samsung อาจกลายเป็นผู้ผลิตเซ็นเซอร์กล้องหลักให้กับ Apple แทน Sony และคาดว่ารุ่นแรกที่จะได้ใช้คือ iPhone 18 Series เปิดตัว 2026 โดยมีรายงานใหม่ได้ระบุว่า Samsung กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาเซ็นเซอร์กล้องแบบ 3 Layer Stack ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์กล้องที่มีความทันสมัยกว่าเซ็นเซอร์ Exmor RS ของ Sony ข้อดีของการใช้เซ็นเซอร์ 3 Layer Stack จะช่วยให้ตัวกล้องสามารถรับแสงได้ดีมากขึ้น ประมวลผลภาพไว และได้รูปภาพที่มีคุณภาพสูง อีกทั้งมิงชือกัว สายข่าว Apple ก็เคยออกมาพูดให้ข้อมูลสเปคกล้องหลัก Ultra Wide ใหม่ Samsung ว่าจะมาพร้อมขนาด 1 หรือ 2.6 นิ้ว พร้อมความละเอียด 48 MP และจะเริ่มส่งมอบให้กับ iPhone ที่จะเปิดตัวในปี 2026 นั่นก็คือ iPhone 18 Series เรียกได้ว่าถ้าหากข่าวนี้เป็นจริง ก็จะทำให้การทลายการผูกขาดของเซ็นเซอร์กล้องที่โซนี่นั้นเป็นผู้ผลิตรายหลักและรายเดียวให้กับ Apple มาหลายปีนั้น จบลงในที่สุดที่มา 9to5Mac JellyRig Everything ประกาศรายชื่อสมาร์ทโฟนแห่งปี 2024 รุ่นไหนแชมป์มาดูกันมีคลิป JellyRig Everything ปล่อยคลิปสรุปปี 2024 โดยคลิปสมาร์ทโฟน Durability Award 2024 หรือรางวัลสมาร์ทโฟนอึดแห่งปี 2024 ออกมาแล้วครับ ในปีที่ผ่านมาเขาได้ทำคลิปกว่า 77 คลิปด้วยกัน โดยรางวัลของ Jellyrig Everything นั้นแบ่งออกเป็น 6 หมวดหลักๆ ดังนี้เลย สมาร์ทโฟนที่ซ่อมได้มากที่สุด HMD Skyline รางวัลแรกที่พี่แซคยกให้ HMD Skyline กับรางวัลสมาร์ทโฟนซ่อมได้มากที่สุดแห่งปี เพราะแกะเครื่องได้ง่ายด้วยการไขน็อตที่ด้านล่างตัวเครื่องออก เปลี่ยนชิ้นส่วนได้เอง รวมถึงแบตเตอรี่ก็สามารถสั่งและส่งถึงภายในวันเดียวจาก iFixit ด้วย ทั้งหมดนี้ซ่อมได้แบบประกันขาดด้วยนะ สมาร์ทโฟนซ่อมได้น้อยที่สุด ROG Phone 8 สมาร์ทโฟนซ่อมได้น้อยที่สุดแห่งปี ก็ตกเป็นของสมาร์ทโฟนจอพับรุ่นล่าสุดของ ROG Phone 8 ยากขนาดที่พี่แซกประกอบกลับไม่ได้เลย ด้วยภายในที่ซับซ้อน บอร์ด 3 ตัว แบตเตอรี่ 2 ก้อน และองค์ประกอบอื่นๆอีก จึงทำให้รุ่นนี้จัดเป็นรุ่นที่ซ่อมยากที่สุดไปเลย สมาร์ทโฟนยอดนวัตกรรม Red Magic 10 Pro ส่วนรางวัลสมาร์ทโฟนยอดนวัตกรรมแห่งปี ตกเป็นของ Red Magic 10 Pro ด้วยความล้ำทั้งกล้องใต้หน้าจอที่ถ่ายชัดขึ้นมาก หน้าจอที่เต็มตาสุดๆ หรือจะเป็นแผงไฟ RGB และพัดลมด้านหลังอีก ไม่แปลกใจที่ได้รางวัลนี้ไปครับ ภายในเจ๋งที่สุด iPhone 16 และ Pixel 9 ต่อมาเป็นรางวัลภายในที่ดีที่สุด ตกเป็นของ iPhone 16 และ Pixel 9 ด้วยการออกแบบที่สวยงามภายใน วางตำแหน่งต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบนั่นเอง สมาร์ทโฟนทนทานน้อยที่สุด ก็ตกเป็นของ Huawei Mate XT สมาร์ทโฟนจอพับ 3 ทบรุ่นแรก เพราะด้วยหน้าจอที่เป็นรอยง่าย แถมตัวหน้าจอยังเปิดโล่งมาถึงขอบเครื่องทำให้เสี่ยงต่อการเสียหายได้แบบที่ถูกทดสอบกันไปครับ สมาร์ทโฟนทนที่สุด Armor 24 ปิดท้ายกับรางวัลสมาร์ทโฟนทนทานที่สุดแห่งปี ตกเป็นของ Armor 24 ที่ดูจากภาพก็รู้แล้วว่า นี่คือมือถือเพื่อความถึกทนจริงๆ ทั้งบอดี้ขนาดใหญ่และหนามาก บวกกับมาตรฐานกันน้ำ IP69K มีแบตเตอรี่ขนาด 22,000 มิลลิแอมป์อีก ก็เรียกได้ว่าออกแบบมาเพื่อสำหรับความถึกทนจริงๆ ที่มาเจลลิลิกเอเวอริติง และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ